ไอ้พิธาเนี่ยเวลานี้อาการหนักเพราะว่า มัน เอา5 ปีละ500 ล้านเนี่ยมันทำได้ชิบหายหมดแล้วมันพูดง่ายๆนะถ้ามันทำชิบหายปีละ500 ล้านคือแม่งโกงยักยอกคอร์รัป ยักยอกไปใช้เลยไปซื้อหุ้น บริษัทสื่อสารมวลชน มีถึงเกือบ 50,000 หุ้น ซึ่งเวลานี้เนี่ย นักการเมืองเนี่ยกฎผิดกฎหมายนะครับถ้าคุณมีหุ้นของสื่อสารมวลชนนี่คุณเป็นนักการเมืองไม่ได้ยิ่งเป็นหัวหน้าพรรคยิ่งไม่ได้ เพราะพรรคนี้อาการหนักเลย กกต.อาการหนักแล้วก็มี พระราชกิจจานุเบกษาประกาศออกมาว่าให้เปิดสภา ผิดปกติเปิดสภาผู้แทนราษฎรผิดปกติโดยให้สว250 คนเนี่ย ที่อยู่ในสภาเนี่ยออกเสียงเลือกอะไรสักอย่าง ผมไม่พูดนะว่าเลือกอะไร ถ้าใครที่ ไปอ่านบ่อยๆอ่านสารพัดบนโลกออนไลน์เนี่ยท่านจะรู้ว่าเขากำลังเปิดสภาเพื่อเลือกอะไรอย่างหนึ่ง <coughs> แล้วก็ กกต.มีปัญหาแน่นอน ผมถามว่าถ้า วันที่14เลือกตั้งขนาดเลือกตั้งนอกรอบนอกเขต ยังโกงขนาดนี้เนี่ย ไอ้ ballot box อะ ที่มันใส่ไอ้ใบบัตรเลือกตั้งยังเตรียมไว้เรียบร้อยหมดเลยที่จะมีบัตรเลือกตั้งบริษัทไอ้พรรคนู้นพรรคนี้เตรียมไว้หมดละ ถ้าเลือกตั้งจริงวันที่14มึงไม่โกงกันชิบหายเลยขนาดเลือกตั้งปลอมยังโกงขนาดนี้เลือกตั้งจริงมึงไม่เขย่งโกงกันชิบหาย ถ้ามึงโกงถึงขนาดนั้นเนี่ยผมจะบอกให้ว่า มันไปไม่รอด เขายุบหมดเลือกตั้งก็ยุบเลือกตั้งก็เป็นโมฆะ เป็นมูคียะเป็น voidable พอเป็น voidable นี่ม็อบที่มันเตรียมไว้มันออกมาแน่ เพราะว่า พรรคเพื่อไทย พรรคก้าวพลาดไอ้พรรคแมงดาพวกเนี้ย แม่งพรรคเสียหนูเนี่ย พรรคไอ้เนรเวนเนี่ย พวกเดียวกันหมดเลยนะ เวลานี้มันแบ่งเป็นอะไรเป็นพรรคฝ่ายค้าน พรรคนายกตู่ มึงเอาฝ่ายไหน แล้วพวกมันเป็นแก๊งเดียวกันหมด พอยุบหมด แม่งโผล่มันเป็นม็อบกลายเป็นม็อบ ก็ที่ผมบอกมาเมื่อวานก่อน มันไปซื้อพวก hardcore พม่าตัวสำคัญเลย